สวัสดีครับพี่น้องครับช่องตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องนี่ครับ สวัสดีครับป๋าครับ
ครับสวัสดีครับ
ป๋าหยังป๋า
ปีนั่งร้าน
<laughs> อ้าวนึกว่าผู้ใดโอ้ยสวัสดีพ่อบ้านสมหมาย
ครับผม ครับผมสวัสดีสวีดัตครับพี่น้องป้องไปสุภูสุคน
เบิ้งลูกพี่ได้เบิ้งลูกพี่ก่อน
ครับคิดฮอดจอดถึงมาฮอดแล้วเด้อครับพี่น้อง
โอ้ยบางผู้ใดพี่น้องพ่อบ้านสมหมาย
เบิ้ง อันโอ้โหฮึบ โอเค
นี่ครับพี่น้องตามหน้าบ่ต้องห่วงครับ ทุกอย่าง บ่ใส่ stand-in บ่ใส่หยังครับเฮ็ดเองเบิด
จะไหน
บ่ให้ยากไผบ่ให้หยังนำไผครับ นี่ครับอันนี้กำลังเตรียมการเตรียมงานพี่น้อง นี่ครับได้มอมได้หลวงพี่เพิ่นมาจัดผ้าให้โอ้ยแบบ ยิ่งใหญ่เลยล่ะครับบ่แม่นเล่นๆครับนี่บ่แม่นแบบว่านั่นครับ แบบระดับแบบยิ่งใหญ่ นี่แหละนี่ครับตั้งกองบุญหากอง นะครับเดี๋ยววันที่3ผมสิฉายหนังฟังพุ่นพี่น้อง3จอ 3จอเลยครับ
ไอ้นักกล้วย บันไดอัน โล่เขาอยู่ไหนบันไดโล่
นี่ครับทางนั้นเตรียม เตรียมทางครัวที่ทั้งพุ่น ทำนี่มันยาวเลยพี่น้อง ดู เดี๋ยวพี่น้องมาเจอ อินฟูครับ
มื้อนี้บ่ทันได้เฮ็ดคลิปเลย
สวัสดีครับเจครับ
สวัสดีค่ะ
มาเจออินฟูคนดัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเฮาบ่ทันได้เฮ็ดคลิปเลยมื้อนี้
<laughs>
ไลฟ์สดดีบ่
อ่ะ
ไลฟ์สดดีบ่
แต่เจตัวผม
ข้ามบ่บ่
<laughs> โอ้ยแต่เจ นี่ครับ โอ้ยได้แบบมอมได้หลวงพี่เป็นพระเจ้าถ่ายพี่น้องก็ยังสวยเลยผมบอกเลย ของแท้ครับนี่ <laughs> โอ้ยคักเนาะ <laughs> สวัสดีมัสยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่รัฐครับโอ้ยพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สุดยอดดี นี่ครับพี่น้องได้แม่รัฐมาซอย ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมลงมาซอยกัน เนาะ ถามมาเราถึงขนาดว่าลงทุนแบบ งานน่ะอุทิศส่วนกุศลเนาะ หาความต้องการพ่อเจ้าของเนาะ ถามมาเราลุยเต็มที่อยู่แล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้วแฮงงานครับพี่น้อง แฮงใกล้เข้ามาแฮงจอจันนะครับ ฮะ โอ้ ได้เวลาตัวนี้ ใกล้เวลาตัวนี้ มองมันสิสันเขาอยู่นี่ตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ไม่รับ เป็นหยังนี่ เป็นหยังพาสันบ่
ค่ะ ค่ะ กะเพรานึ่งปลาแล้วก็ส้มตำ
เลิศ
ของเราพระฉันเสร็จแล้วก็ตามต่อค่ะ น้ำในไปดูลูกมันหาย
เดี๋ยวบ่ยาก บ่ยาก เดี๋ยวเตรียม เดี๋ยวเตรียม บ่ มีอยู่ มีอยู่ นี่ครับ พ่อบ้านสมหมายก็มามื้อวานนี่ เราก็ใส่เต็มที่ของเราคือเก่า ปิดเบิดครับ ทางนี้ปิดเบิด ลุงโต เป็นไงบ้าง สอดแจ้ง โอ้ บุญนะดิ ฝนฟ้าบ่มีเลยเนาะ สุดยอด นอนพักผ่อน พักผ่อน นี่ เอา นี่ครับ เดี๋ยวไปจัดเตรียมให้เพิ่นก่อนพี่น้อง จัดเตรียมสถานที่ ให้เพิ่นสันข้าวสันน้ำกันเนาะ ในแม่สุภาพกับแขก เพิ่นมองมันสิสัน อ๋ นี่ครับคุณแม่กำลังรับแขกอยู่
มาละ
อะไรโอ้แต่ผมไม่ก็รอดแท้
เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องเด้อวันที่4พี่น้องฝากไอ้บุญจะท่านอันหาพอสงกรานต์นะพี่น้องเนาะวันที่4หมอลำสามคณะสาวน้อยเพชรแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็เพชรลำเพลินแล้วก็วันที่3มีหนังสามจอพี่น้องมาก่อนแหละรถแห่ยังเป็น20คันเนาะแบบงานใหญ่เลยพี่น้อง เวทีคอนเสิร์ตเขาตั้งอยู่ที่เก่าพี่น้องอันที่พิทวงเนาะสนามกีฬากลางบ้านแพงพี่น้องฟรีฟรีฟรียิงง่ายเลยล่ะพี่น้องมาเด้อครับผู้ใดสะดวกก็มาวันที่4เลยครับนั่นคือกับตอมหรสพเนาะเอ้าคลิปนี้ฝากไว้สักนี่คลิปหน้าจะพอไหมเบื้องนอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL นะพี่น้องเนาะเอ้าไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ